หลักการถ่ายภาพนะครับ เรื่องที่ห้าก็คือเรื่องของการจัดแสง เวลาที่เราจะถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้แสงในการเขียนภาพใช่ไหมครับ ทีนี้ เรามาดูว่าเราจะใช้แสงยังไง จะดูทิศทางของแสงยังไง จัดมุมของแสงยังไง หรือถ้าแสงมันไม่มีเพิ่มแสงยังไง จัดไฟยังไงนะครับผม อ่ะโอเค ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเรื่องของแสงก่อน แสงมีสองแบบครับ ก็คือแสงแข็งหรือ hard light นะครับ ที่เรียกว่า hard light กับแสงกระจายหรือแสงนุ่ม ที่เรียกว่า diffuse light นะครับ แสงแข็งเป็นแสงที่ตรงจากแหล่งกำเนิดแสงที่มาที่แบบ นะก็คือมากระทบที่แบบ แล้วก็มีความเข้มแสงสูง contrast หรือความจัดของสีเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็เกิดเงาบนใบหน้าที่แบบมันจะเห็นเงาบนหน้าเราเนี่ยคมชัด นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแสงแข็ง แต่อีกแบบนึงก็คือแสงนุ่มหรือ diffuse light มันเป็นแสงที่แบบแหล่งกำเนิดแสงปุ๊บเนี่ย มันจะมีแผ่นกรอง นะครับที่ลดความแรงของแสงก่อนที่จะมากระทบตัวแบบ หรือบางทีเนี่ยตัวแสงมันอาจจะไปกระทบผนังกระทบวัตถุอะไรต่างๆก่อนที่จะเด้งกลับมาใส่สู่ตัวแบบนะครับ มันจะทำให้ความเข้มของแสงมันลดลง อันนั้นมันจะทำให้เงาบนใบหน้าเวลาที่มันโดนแบบฟิลเตอร์อะไรที่มันกรองแสงก่อนหรือลดความเข้มแสงหรือไปกระทบอะไรมาก่อนเนี่ย เวลาแสงมาตกถึงเราเนี่ยแสงมันจะอ่อน พอมันอ่อนเสร็จปุ๊บเนี่ย เงาบนใบหน้าเนี่ย มันจะไม่ค่อยคมชัด นะครับ วันไหนที่แดดแสงแข็งแดดจัดอะเรายกมือไว้บนแบบบนพื้นกลางแดดเนี่ย เงามือเราเนี่ยจะคมชัดมาก อันนั้นเรียกว่าแสงแข็ง แต่วันไหนแสงอ่อนเนี่ยเวลาเรายกมือบนบนพื้นแล้วก็ดูที่พื้นถ้าเงามันฟุ้งๆหน่อยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าแสงนุ่ม การถ่ายภาพให้สวยนะครับ แสงควรจะนุ่มนะมันจะไม่เกิดเงาอะไรเงี้ย มันจะเกิดเป็นเบลอๆฟุ้งๆสวยกว่านะครับผม ทีนี้การถ่ายภาพเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ย แสงที่ดีที่สุดคือแสงพระอาทิตย์ครับ อุณหภูมิแสงความเข้มแสง วันไหนแดดจัดถ่ายรูปสวย วันไหนแดดคมๆดีๆถ่ายรูปสวย ฉะนั้นแสงที่ดีที่สุดก็คือแสงพระอาทิตย์ในการถ่ายรูป แต่บางทีถ้าแสงมันไม่มีหรือถ่ายในตอนกลางคืนหรือที่มืดหรือในอาคารเนี้ยก็ค่อยเอาแสงอื่นเติมเข้าไปนะครับ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าหลักๆนะ ถ้ามีแสงอาทิตย์ให้ใช้แสงพระอาทิตย์ก่อนดีที่สุดครับผม เวลาไปถ่ายภาพเนี่ย หนึ่งวันเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะตกหกโมงเย็นสมมตินะประมาณเนี้ยนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะที่จะถ่ายภาพที่ดีที่สุดนะก็คือช่วงเช้าเนี่ยคือช่วงพระอาทิตย์ขึ้น ขึ้นตีห้าหรือขึ้นหกโมงก็แล้วแต่พอพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแสงเริ่มมาเนี่ย แต่ไม่ใช่มืดสลัวสลัวนะนั่นก็ไม่ได้นะครับต้องแบบแสงพอเริ่มมาได้ระดับหนึ่งเนี่ย แสงจะสวยครับเพราะว่าแสงมันจะแบบเป็นแสงนุ่มแสงยังไม่แข็ง แสงจะเหลืองทองทองอลาม แล้วก็แสงมันจะเป็นแบบแสงสีทองทองนิดหนึ่งและทิศทางแสงคือมาจากด้านข้างจะสวยกว่านะครับ ก็ ฉะนั้นถ้าจะถ่ายภาพช่วงเช้านะถ่ายตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงประมาณสักเก้าโมงประมาณนี้ พอแดดเริ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆแดดมันจะเริ่มแรงเริ่มแข็งแล้วแล้วพระอาทิตย์มันจะอยู่ประมาณช่วงเนื้อหัวแล้ว เวลามันอยู่เนื้อหัวไม่ควรถ่ายภาพเพราะว่าเงามันจะตกบนใบหน้ามันจะไม่สวยนะครับ เวลาที่เหมาะกับการถ่ายภาพมีสองช่วงก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็น ช่วงเย็นก็ประมาณสี่โมงเย็นไปจนถึงพระอาทิตย์ตก เพราะว่าพระอาทิตย์มันเริ่มแบบมาจะตกแล้วไงมันจะอยู่แบบเฉียงๆแล้วมันจะเข้าจากด้านข้างแสงก็จะแบบไม่มันจะไม่ค่อยแข็งแล้วมันจะนุ่ม แสงก็จะเหลืองอร่ามอุ่นๆมาจากด้านข้างนะครับช่วงสี่โมงเย็นถึงพระอาทิตย์ตกก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เหมาะกับการถ่ายภาพ ฉะนั้นช่างภาพเนี่ยเขาจะไปถ่ายถ่ายภาพช่วงเช้าไม่ก็ช่วงเย็น ส่วนสิบโมงถึงบ่ายสองประมาณนี้หรือแบบเก้าโมงถึง บ่ายสามอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยถ่ายภาพเพราะว่าพระอาทิตย์มันอยู่ตรงหัวครับมันอยู่ข้างบนเนี่ย พอพระอาทิตย์อยู่ตรงหัวเวลาถ่ายภาพปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเงาบนใต้ตาครับ ใต้ผมใต้จมูกใต้ปากใต้คางมันจะเกิดเหมือนมีถุงใต้ตามันจะไม่สวย ฉะนั้น ถ้าเราจำเป็นจะต้องถ่ายภาพตอนนั้นเราจะต้องมีมีแฟลชมีไฟเติมแต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่แล้วไฟที่มาเติมก็สู้แสงพระอาทิตย์ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่เขาก็เลยแบบไม่ค่อยใช้ไฟเขาจะใช้ reflect แผ่นขาวๆอะสะท้อนแยงแสงพระอาทิตย์ด้วยกันเนี่ยเข้าหน้าเพื่อลบเงา นะครับถ้าจำเป็นจะต้องถ่ายตอนเที่ยงต้องใช้ reflect ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้สีขาวใช้โฟมก็ได้ใช้กระดาษก็ได้สะท้อนแสงพระอาทิตย์ช้อนเข้าหน้าอีกทีเพื่อลบเงาใต้ตา เพราะพระอาทิตย์มันอยู่บนหัวไงอยู่เนี้ยมันก็จะเกิดเงาลงมานะครับเนี่ยแบบเนี้ยแบบในภาพเนี้ย ถ้าพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางหัวเนี่ยเห็นไหมครับเกิดเงาใต้โหนกคิ้ว ใต้จมูกอย่างเงี้ยไม่สวยแต่ถ้าภาพผู้หญิงคนนี้เนี่ยเห็นไหม แสงมาจากด้านข้างมันจะไล่เฉดบนใบหน้าตรงนี้สว่างตรงนี้มืดมันจะมีเงาเงามันจะมีแบบมิติสวยกว่านะครับ ฉะนั้นแสงที่สวยก็คือ แสงที่มาจากด้านข้างแล้วก็แสงที่มาแบบอ่อนๆไม่ใช่แสงแข็งนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการถ่ายภาพนะครับผม ทีนี้ทิศทางของแสง เมื่อกี้รู้ไปแล้วว่าทิศทางของแสงต้องมาจากด้านข้างใช่ไหมข้างบนหัวเนี่ยไม่ควรนะครับ เราก็มีหลักการจัดจัดทิศทางของแสงว่าในแต่ละทิศทางเนี่ยมันมีมันมีวิธีการใช้งานที่ไม่เหมือนกันนะครับดูภาพในแบบคนนี้นะครับ เด็กผู้ชายคนนี้เห็นไหมครับ แสงมาจากทิศทางต่างๆที่ไม่เหมือนกันก็เลยให้อารมณ์ที่ไม่เหมือนกัน อันแรก แสงที่มาจากด้านหน้าเห็นไหมครับ ด้านหน้าด้านหน้าก็คือแบบไม่ได้ด้านหน้าตรงนะอันนี้เขาแบบด้านหน้าแบบต่ำๆแล้วเฉียงๆนิดนึง คือเวลาเราจัดแสงถ้าแสงมาจากด้านหน้าตรงปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้หน้าเราแบบเท่ากันหมดเลยมันจะแบน นะครับมันจะไม่มีมิติ แต่ส่วนใหญ่ บางคนเคยเห็นแบบ beauty blogger หรือยูทูบเบอร์เขาใช้ไฟวงแหวนใช่ไหมครับเป็นไฟดวงเดียวตรงหน้า เขาก็จะได้จะได้แบบตรงนี้สว่างตรงกลางนอกเขาสว่างแต่ข้างๆก็จะมืดๆนิดนึงมันก็จะเป็นเฉดอะตรงนี้เหมือนสว่างตรงนี้แบบเป็นเฉดมืดๆแต่ถ้าแบบเราจัดไฟแบบเต็มหน้าเลยนะแบบกว้างดวงใหญ่เลยเนี่ย หน้าเราก็จะสว่างข้างๆก็จะสว่างหน้ามันจะดูแบนครับ หน้ามันจะดูแบนไม่มีมิติ ฉะนั้นใครจมูกแบนเนี่ยจะรู้เลยนะ แต่คือวิธีการจัดจะมีแบบจัดตรงกลางให้หน้าสว่างข้างๆมืด ก็มีนะครับกับอีกแบบนึงก็คือจัดให้ข้างๆสว่างตรงกลางมืดก็มี ก็คือบนใบหน้ามันควรจะมีเฉดไล่ระดับความสว่างความมืดนิดนึง แต่ถ้าเรามีไฟไม่พอมีไฟแค่แบบเหมือนดวงเดียวนะเห็นไหมครับเหมือนเด็กผู้ชายคนนี้ก็ควรจะให้ไฟที่แบบว่า กินพื้นที่สว่างๆมาฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้ให้มีเฉดนิดนึง มันจะได้มีมิติ นะครับ อันนี้คือไฟที่ยิงจากด้านหน้ามันก็จะให้ความสว่างแบบคมชัดแต่มันจะภาพจะแบนนิดนึงมันจะไม่ค่อยมีมิตินะ อันนี้แสงที่มาจากด้านข้างเห็นไหมครับมันจะเริ่มมีมิติมีสว่างตรงนี้มีเงาตรงนี้ มันจะเริ่มมีการไล่เฉดมีมิติมากขึ้น ส่วนใหญ่เขาจะจัดแสงจากด้านข้างครับแต่อีกฝั่งหนึ่งจะให้มันมืดเท่านี้หรือให้มันสว่างขึ้นไปอีกนิดนึงแต่มันไม่ต้องสว่างเท่ากันก็ได้นะครับเป็นการเติมแสงเข้ามา ส่วนใหญ่นิยมใช้แบบนี้สวยกว่าเห็นไหมครับถ้าถ้าย้อนกลับไปดูภาพผู้หญิง นางแบบเห็นไหม เนี่ย เขาก็จะสว่างด้านนี้แล้วก็มืดตัวเนี้ยมืดก็ไม่ใช่มืดมากนะก็คือแบบมืดพอเห็นรายละเอียดอยู่ให้มัน drop ลงนิดนึงนะครับ แสงจากด้านหน้าแสงจากด้านข้าง แสงจากด้านล่าง upward light มันเอาไว้เหมือนพวกหนังผีอะนะ แสงยิงขึ้นนะครับแบบนี้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจัดหรอกนอกจากอะไรที่มันจะต้องน่ากลัวอะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวนะแต่ว่าแค่เราเราจะไม่ค่อยได้คุ้นกับแสงแบบนี้เราก็เลยแบบดูแปลกตาก็เลยดูน่ากลัวแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือแสงจากด้านบนลงมาข้างล่างเห็นไหมครับ มี มีเงาใต้คิ้วเงาใต้ตาเหมือนคนตาโบ๋อะ เหมือนแบบนอนน้อยอะตรงเนี้ยใต้ตา ตรงใต้จมูกเห็นไหมมันมีเงาตรงใต้ปากตรงใต้คอเนี่ย แสงแบบนี้ก็เหมือนพระอาทิตย์อยู่บนหัว เหมือนแบบจัดไฟอยู่ด้านบนหรือแบบเราถ่ายรูปที่บ้านเราอะที่แบบหลอดไฟมันอยู่กลางบ้านบนหัวอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยเพราะมันจะมีใต้ตา นะครับอันนี้เขาก็ไม่ค่อยนิยมนะ จริงๆแล้วหลักการจัดแสงเนี่ยนะครับมันมีถ้าจัดแสงในสตูดิโอเนี่ย มันจะมี concept concept หนึ่งที่เขาเรียกว่าการจัดแสงแบบพื้นฐาน three point lighting ถ้ามีไฟสามจุดจัดแสงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะดูภาพนี้ อันนี้ตัวแบบนะครับอันนี้ตัวแบบนะอันนี้กล้องนะครับแล้วก็ มันจะต้องมี key light คือแสงหลัก เข้าจากด้านข้าง สมมติตอนนี้ key หลัก key หลักผมอยู่ทางนี้สี่สิบห้าองศา แบบนี้ สี่สิบห้าองศา แล้วมันจะต้องมีพอแสงเข้าทางด้านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ฝั่งนี้อาจจะมืด ฝั่งนี้อาจจะมืดนะครับเราก็เลยต้องมีแบบ fill light สังเกตดูในภาพตัวนี้ตั้งใกล้ หลอดไฟตรงนี้ตัวแบบตรงนี้อันนี้อยู่ใกล้กว่าและแรงกว่า ตัวนี้อยู่ไกลกว่าและเบากว่า เพื่อให้ตัวนี้มันไฟมันแรงกว่านี้เติมเข้ามานิดเดียวพออันนี้เป็น fill light ไฟเติมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ backlight backlight ก็คือไฟที่มาจากด้านหลังยิงย้อนเข้ามา เพื่อให้เห็นเป็นฉาบขาวๆบนผมบนไหล่บนแก้มบนหน้าบนตัวให้มีฉาบขาวๆย้อนกลับมา มันจะทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น เป็นการแบ่งแบ่งตัวแบบออกจาก background นะครับ อตอนนี้ผมจัดไฟผมก็จะมีแค่ key light กับ fill light แต่ผมไม่มี backlight นะตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่มีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกดดู อ่าอันเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้อันเนี้ยคือมีแต่ key light มีไฟดวงเดียวเลยมี key light ตรงนี้ก็จะมืดใช่ไหมครับมันก็จะมืดหน่อย แบบนี้ มันก็ต้องมี fill light เติมเข้ามา มี fill light เข้ามาตัวนี้ก็จะสว่างมากกว่านี่ก็สว่างน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วตอนนี้ผมไม่ได้จัด เนี่ยผมจัดแบบแสงเท่ากันเลยนะ จริงๆมันก็ต้องแบบให้ตัวนี้เบาลงนิดนึงนะครับแต่พอดีผม จัดให้มันแบบแสงเท่ากันจะได้แสงจะได้อิ่มจะได้ไม่เกิดเงาด้านหลังนะส่วนไอ้ backlight ผมไม่มีนะครับอ่า จริงๆเวลาเราจัดแสงเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ key light เราจะให้มาจากทางไหน ถ้า key light มาจากทางนี้ backlight ต้องมาจากทางนี้ มันจะได้แย้งกันตัวนี้สว่างตัวนี้สว่าง ถ้าเกิดว่า key light อยู่ทางนี้แล้ว backlight อยู่ทางนี้มันไม่สวยครับมันจะแบบสว่างด้านเดียวแล้วนี้มันก็จะไม่ค่อยสว่างนะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างภาพนี้ อันนี้ภาพนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ อันนี้เปิดแค่ key light เห็นไหมครับสว่างตัวนี้มืด อันนี้ในกรณีในสตูดิโอนะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเราถ่ายแบบนอกพื้นที่ที่มันมีแสงอยู่แล้วเนี่ย บางทีใช้แต่ key light ก็พอ fill light ไม่ต้องใช้เพราะมันมีความสว่างอยู่แล้วไงนะแต่อันนี้ในสตูดิโอถ้าไม่ใช้ fill light เนี่ย มันก็จะมืดอย่างนี้เลย ภาพแรกเนี่ยมีแต่ key light ถัดมาเติม fill light เข้าไปเห็นไหมครับตรงนี้เริ่มสว่าง key light เนี่ยยิงปึ้งมาทางนี้ พอเปิด fill light ปึ้งมาทางนี้ทีนี้ backlight เนี่ยไฟที่ยิงมาจากด้านหลังมันจะเป็นฉาบแดงๆเห็นไหมครับ backlight เนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้สีขาวก็ได้สีแดงหรือเล่นสีอย่างอื่นก็ได้ มันจะเป็นฉาบแบบนี้ขึ้นมา นะครับมันจะทำให้ภาพดูมีมิติที่แตกต่างกันมากขึ้นเห็นไหมครับ key light มาจากฝั่งนี้ backlight มาจากด้านนี้ ไขว้กัน และ fill light ก็เติมเข้ามาตรงนี้ ใครที่ดูพวกยูทูบเบอร์เห็นไหมเวลาเขาแบบอัดคลิปเนี่ยเขาจะชอบเล่นไฟ แอล อี ดี ข้างหลังสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีมิติยิงยิงอยู่ข้างหลังยิงใส่กำแพงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าในกรณีที่เราแบบว่ามีไฟเพิ่มอ่ะทำยังไง key light backlight fill light ไอตัวไฟที่เพิ่มมาอีกดวงหนึ่งเนี่ยให้ยิงไปที่กำแพงครับกำแพงด้านหลังมันจะเล่นมิติข้างหลังเพิ่มมากขึ้น ดูภาพผู้ชายคนนี้ ภาพผู้ชายคนนี้นะครับ key light เห็นไหมตรงเนี้ย fill light เติมเข้ามาตรงหน้าตรงนี้ แล้วก็ backlight เนี่ยเห็นไหมตรงฉาบขาวๆตรงผมตรงแก้มตรงไหล่เห็นไหมครับอันนี้ backlight ทีนี้ ถ้าเราไม่จัดแสงอ่ะถ้าเราใช้แสงพระอาทิตย์แต่เราถ่ายอยู่ในบ้าน คือบางทีแสงมันก็มีความสว่างอยู่แล้วตอนกลางวันโดยเฉพาะเวลาเราเปิดหน้าต่าง แสงจากหน้าต่างเป็นแสงที่อีกอันหนึ่งที่แบบไม่มีคุณภาพมากๆดูผู้หญิงคนนี้ครับเห็นไหม ยืนอยู่ข้างหน้าต่าง แสงเข้ามาแล้วก็มีเงาไล่เฉดมาตรงนี้ หันหน้าตรง นะครับตรงนี้สว่าง ถ้าตรงนี้มืดมากเราค่อยเอาไฟมาเติม ความแรงก็เท่าที่เราจะพอใจถ้ามันมืดมากเราก็เติมเข้าไปแรงๆหน่อยให้มันตัวนี้มันสว่างขึ้นแต่อย่าให้มันสว่างเท่ากันกับฝั่งนี้นะ นะครับให้มันมีระดับนิดหนึ่ง เอ่อผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับมายืนตรงตรงหน้าต่างเนี่ยก็จะได้แบบแสงอิ่มสวย อย่างสมมติใครอยากจะแบบอัดคลิปเล่าเรื่องที่ห้องที่บ้านตัวเองเนี่ย ผมแนะนำเลยว่า หาหน้าต่าง สมมติหน้าต่างอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ไปไปนั่งข้างหน้าต่างแล้วคือหน้าต่างนะจะเป็น key light ของเรา หน้าต่างเป็น key light นะครับส่วนถ้าฝั่งนี้ถ้ามันแบบหน้าไม่มืดมากก็มีแค่หน้าต่างอย่างเดียวพอไม่ต้องเติมไฟอะไรเลยนะคือหน้าต่างจะเป็น key light แล้วผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีม่านโปร่งปิดม่านโปร่งนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเปิดหน้าต่างเลยเนี่ยเห็นข้างนอกแดดข้างนอกเลยเนี่ยแสงมันแข็งครับมันจะไม่สวย มีม่านโปร่งมีลูกไม้ซับแสงให้มันอ่อนลงนิดหนึ่งแสงจะสวยขึ้นนะครับแล้วหน้าต่างไม่ใช่เปิดกว้างนะไม่ควรเปิดกว้างนะครับควรจะเปิดแบบบีบให้แคบๆประมาณนี้ครับประมาณนี้พอ คือแบบหน้าต่างอยู่นี้ใช่ไหมเราไปยืนข้างหน้าต่าง แล้วเปิดม่านประมาณสักแค่นี้เนี่ยแค่นี้ แล้วก็ปิดม่านโปร่งทำไมไม่ให้เปิดกว้างล่ะคือถ้าเปิดกว้างแสงมันจะคุมตัวแบบเราหมดเลยมันจะไม่มีมิติ พยายามเปิดให้มันแบบกว้างๆสักแค่นี้ไว้ข้างๆแล้วเราอย่าไปยืนข้างมันแบบนี้นะครับ เราควรจะให้ไอ้ตัวแสงหน้าต่างเนี่ยมันเฉียงจากตัวเรานะสี่สิบห้าองศา อย่าให้มันอยู่ตรงนี้เลย ควรให้มันอยู่ตรงนี้ประมาณนี้สี่สิบห้าองศาแสงมันจะได้วิ่งมาหาเราสี่สิบห้าองศา ไม่ใช่มาจากทางขวามือตรงมาอย่างนี้เลยมันจะไม่สวยมันจะเกิดเงาตรงนี้ไงถ้าแสงมาจากด้านนี้มันจะเกิดเงาตรงนี้ แต่ถ้าแสงมาจากด้านหน้าสี่สิบห้าองศาเงาตรงนี้จะไม่ค่อยเกิดจะเกิดนิดเดียวตรงสันจมูก นะครับฉะนั้นใครอยากจะอัดคลิปบางทีเนี่ย ให้ดูว่าแหล่งกำเนิดแสงหลัก อยู่ตรงหน้าต่าง หรือฝั่งไหนของบ้านหรือเรายืนอยู่ตรงไหนเรายืนอยู่ใต้ต้นไม้แสงมันเข้าจากด้านไหน เอียงสี่สิบห้าองศาให้มันเข้ามาหาเรา ถ้าถ่ายในบ้านอัดคลิปในบ้าน มองหาหน้าต่าง บีบหน้าต่างให้แคบๆเลยแค่นี้เฉียงให้มันสี่สิบห้าองศาถ้ามีม่านโปร่งปิดม่านโปร่งนะครับแสงจะได้สวย ใช้แสงหน้าต่างก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าถ่ายภาพตอนกลางคืนตอนหัวค่ำหรือในที่ที่มันแสงน้อยนะครับถ้าเราจะใช้ไฟเพิ่มเนี่ยใช้ยังไงมันมีสองแบบถ้าถ่ายภาพเนี่ยมันก็จะมีใช้ใช้แฟลช แฟลชนี่คือแวบ แสงแรงมากแสบตามากนะครับแวบส่วนใหญ่จะเป็นพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะแต่ถ้าเป็นกล้องมือถือเนี่ยมันจะเป็นไฟแฟลชที่แบบเป็นไฟต่อเนื่องอ่ะไม่ใช่ไฟแวบมันจะเป็นไฟแบบว่า เอ่อ เปิดค้างไว้หรือแบบแวบเบาๆมันจะไม่แรงมากนะครับแต่ถ้าถ่ายวิดีโอเนี่ยจะไม่ใช้ไฟแฟลชแวบแต่เป็นจะใช้ไฟแบบเขาเรียกไฟต่อเนื่องเปิดค้างไว้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างอันนี้แฟลชกล้องอันนี้ถ้าเป็นพวกสตูดิโอก็จะใช้ไฟเห็นไหมครับไฟสตูดิโอแบบนี้ ตั้งสี่สิบห้าองศา แต่ถ้าเป็นพวกที่เขานิยมกันตอนนี้ก็ไฟดวงเดียวง่ายๆเป็นไฟแบบ วงแหวน เหมือนพวก beauty blogger พวกยูทูบเบอร์นะครับไฟดวงเดียวดวงใหญ่ๆตั้งไว้ตรงหน้าเลย หรือไฟ แอล อี ดี แบบนี้ก็ได้ เอาจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่มันทำทำให้เกิดแสงไฟได้มันใช้ได้หมดโคมไฟก็ได้ จุดเทียนยังได้เลยนะครับแสงอะไรที่มันทำให้เกิดแสงเนี่ย เอามาประกอบการถ่ายภาพได้หมดโคมไฟอ่านหนังสือก็ได้จุดไฟก็ได้ไฟแช็กก็ได้ไฟฉายเอาได้หมดเลยทุกอย่างที่เป็นเป็นแสงนะ เอ่อทีนี้ เรื่องของแสงเนี่ยนอกจากแสงแข็งแสงอ่อนแสงจากหน้าต่างแสงพระอาทิตย์แล้วเนี่ย เวลาที่เราจะจัดแสงขึ้นมาถ่ายเองมาเติมเองเนี่ย ความแรงของแสง ก็เป็นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ภาพดีไม่ดีนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องขนาดของแหล่งกำเนิดแสง สังเกตไหมว่าทำไมไฟสตูดิโอต้องเป็นดวงใหญ่ๆแบบนี้ ทั้งที่หลอดไฟมันเล็กแค่นี้เองนะเนี่ยหลอดไฟมันอยู่แค่นี้เองแต่ทำไมมันต้องมีร่มมีโคมใหญ่ๆก็เพราะว่าทำให้แหล่งกำเนิดแสงมันใหญ่ครับจะได้แสงจะได้อิ่มคุมตัวแบบ ภาพนี้เหมือนกัน นางแบบยืนอยู่ตรงนี้ไฟแฟลชกล้องถ่ายภาพมันเล็กนิดเดียวแต่ทำไมต้องยิงใส่ร่มที่เป็นโคมใหญ่ๆอย่างเนี้ย ก็เพื่อให้แหล่งกำเนิดแสงมันใหญ่แล้วก็สะท้อนกลับมาคุมตัวแบบ แสงมันจะอิ่มกว่าเพราะว่าแหล่งกำเนิดแสงเล็ก มันแสงมันจะไม่คุมตัวแบบครับมันจะไม่ค่อยคุมมันจะแบบกระจายมันจะเกิดเงาได้เยอะ นะแต่ถ้าแหล่งกำเนิดกำเนิดแสงใหญ่เนี่ยแสงจะคุมแบบได้ดีกว่าแสงจะอิ่มตัวกว่าแสงจะสวยกว่า นะครับเขาก็เลยพยายามทำให้แหล่งกำเนิดแสงมันใหญ่เห็นไหม ไฟหลอดเท่านี้ก็ใส่ดวงโคมใหญ่เท่านี้ แฟลชเล็กเท่านี้ก็ยิงสะท้อนล่มอันใหญ่ๆแบบนี้ ไฟสตูดิโอถ่ายภาพยนตร์ดวงเล็กเท่านี้แต่ไฟแรงมากก็ยิงกระทบกับฟิวเจอร์บอร์ด กระทบกับโฟมให้มันแบบแหล่งกำเนิดแสงมันใหญ่ขึ้นแล้วก็คลุมตัวแบบ นะครับ เนี่ยเคยเห็นไหมเวลาช่างภาพที่เขามาถ่ายภาพ ทำไมเขาจะต้อง แหงนแฟลชขึ้นไปบนเพดานแล้วก็ถ่ายภาพเพราะว่า แฟลชมันดวงเล็กไงแหล่งกำเนิดแสงมันเล็กแล้วแสงมันแข็งด้วยถ้ายิงใส่ภาพลงตรงอ่ะมันจะไม่สวยเขาก็เลยต้องยิงกระทบเพดานให้มันคุมลงมาแสงจะได้คุมตัวแบบได้และแสงจะได้อ่อนด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเคยเห็นไหมเขาเอาแฟลชแหงนขึ้นแล้วก็เอาการ์ดมาติด ก็คือลดความแรงของแฟลชลงแล้วก็ทำให้ตัวเนี้ยมันเป็นแหล่งกำเนิดแสงใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เหมือนกัน ครอบเข้าไปที่แฟลชลดแสงลดความแรงของแสงแฟลชแล้วก็ทำให้ดวงเป็นดวงโคมใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นการถ่ายภาพโดยใช้แฟลชนะ บางคนสงสัยไหมว่า ทำไมเวลาเราถ่ายภาพที่บ้านทำไมมันไม่ค่อยสวย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า เวลาเราอยู่ที่บ้านบางทีบ้านบางหลังนะ เราเป็นไฟแบบเป็นหลอดไฟกลมๆอยู่กลางบ้านหลอดเดียวในห้อง ซึ่งตามหลักแล้วที่ผมพูดตอนต้นนะ แหล่งกำเนิดแสงมันอยู่บนหัวเวลาถ่ายภาพ เวลาถ่ายภาพมันก็จะ มีเงาใต้ตาใต้จมูกใต้ปากใต้คอใต้คางอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เลยไม่สวยแต่ทำไมเวลาเราไปคาเฟ่ไปร้านกาแฟไปโรงแรมไปร้านอาหารทำไมถ่ายภาพแล้วแบบแสงมันสวยจัง ก็เพราะว่าตามร้านอาหารเนี่ยแหล่งกำเนิดแสงมันเยอะมีหลายดวงครับมันมีหลายดวงเยอะหมดมันมาจากทุกทิศทางมันก็เลยเหมือนแบบแหล่งกำเนิดแสงมันใหญ่ไง มันก็เลยคลุมตัวแบบได้เยอะกว่าแสงก็เลยอิ่มตัวกว่าสวยกว่าเนี่ยไงครับอันนี้เหมือนไฟที่บ้านเราอยู่ตรงกลางหัว อันนี้คือไฟที่ตามร้านอาหารตามคาเฟ่ตามโรงแรมต่างๆแสงมาหลายจุดมันก็คุมตัวแบบได้ดีกว่ามันก็เลยสวยกว่าครับผมฉะนั้นหลักการจัดแสงก็คือพยายามจัดแสงให้แบบคุมตัวแบบให้ได้เยอะที่สุดแล้วภาพจะสวยกว่าครับผม แฟลชในกล้องมือถือ เชื่อไหมว่า ซี อี โอ ที่ดูแลเรื่องกล้องถ่ายภาพของ Apple หรือ iPhone เขาเคยบอกว่าแฟลชในกล้องมือถือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นไม่ควรใช้ เราเอาไว้ใช้ในกรณีที่มันไม่มีแสงจริงๆแล้วเราจะจำเป็นจะต้องถ่ายภาพจริงๆ ถึงใช้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะแฟลชแหล่งกำเนิดแสงมันเล็กและแสงมันแข็ง ฉะนั้นเขาบอกว่าการถ่ายภาพให้เพื่อนหรือการถ่ายภาพโดยการเปิดแฟลชใส่กันเหมือนการฆ่ากัน แล้วภาพที่ได้ก็มักจะเป็นแบบสว่างตรงกลางมืดข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สวยนะ ฉะนั้นเขาบอกว่าแฟลชเนี่ยไม่จำเป็นไม่ควรใช้ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้ล่ะควรใช้กล้องตัวหนึ่งถ่ายภาพแล้วควรใช้กล้องอีกตัวหนึ่งเป็นแฟลชแล้วก็เฉียงยิงจากด้านข้างเอาแทน อย่าตรงแบบนี้นะครับ ควรใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งเปิดเป็นแฟลช แล้วก็เฉียงไปจากด้านข้างแล้วก็ค่อยเอาตัวนี้ถ่าย แบบนี้ดีกว่านะครับผม เพราะว่าแฟลชในมือถือแหล่งกำเนิดแสงมันเล็กนะอันนี้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ควรใช้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมาถ่ายรูปเราแล้วเปิดแฟลชใส่เราเนี่ยบอกเลยลบทันทีนะบอกเลยนะครับนะ อันนี้ก็คือเรื่องของการใช้แฟลชนะครับใช้ไฟ นะครับผม ข้อควรระวังเรื่องแสงในการถ่ายภาพ เวลาที่เราจะถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอเนี่ย เราควรดูว่า ฉากหลังควรจะมืดครับแล้วหน้าเราจะสว่าง ถ้าเกิดฉากหลังมันสว่างหน้าเรามักจะมืด นะครับ พยายามเวลาถ่ายภาพนะพยายามมองหาฉากหลังที่มันแบบสีเข้มๆแล้วมันจะสวยหันหลังให้ต้นไม้หันหลังให้กำแพงมืดๆหันหลังให้ผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยที่มันสีเข้มๆนะถ่ายมาแล้วจะสวย แต่ถ้าเราหันหลังให้แบบ สมมติไฟไฟอยู่ด้านหลังเนี้ย เราหันหลัง ให้อย่างเงี้ยไม่สวย เคยเห็นไหมครับเคยเห็นแบบช่วงปีใหม่ที่เขาจัดไฟตาม ตามตามตามพื้นที่สาธารณะจัดไฟปีใหม่คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไปยืนถ่ายภาพกับต้นไฟพอถ่ายแล้วเป็นยังไงครับเห็นไฟชัดแต่หน้าเราดำเมี่ยมเลยมืด ก็เพราะว่าข้างหลังมันสว่างกว่าหน้าเรา เห็นไหมครับแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นเวลาถ่ายภาพพยายามดูว่าแหล่งกำเนิดแสงอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปตรงนั้นแล้วก็อย่าหันหลังให้แสง หรือหา background ที่มันเข้มๆมืดๆจะดีกว่า เวลาถ่ายภาพในอาคารนะครับในชายคาเนี่ยเราต้องมองว่า แสงมาจากด้านนอกมันไม่ได้มาจากในอาคาร เราต้องหันหน้าออกไปนอกอาคารอย่าหันหลังออกไปนอกอาคารนะครับ อย่างสมมติไปถ่ายภาพตรงระเบียง สมมติเราไปไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วมองไปเห็นวิวภูเขาอย่างเงี้ย เราอยากได้วิวภูเขา เราต้องไปถ่ายข้างนอกครับไม่ใช่ว่าอยากได้วิวภูเขาแต่ยืนตรงระเบียงแล้วให้เพื่อนยืนอยู่ในห้องแล้วถ่ายออกมาเห็นตัวเราก็เห็นเห็นตัวเราก็เห็นวิวภูเขาส่วนใหญ่จะเห็นแต่ภูเขาหน้าเราจะดำเมี่ยม เพราะข้างนอกแสงมันแรงกว่าไงแล้วเราหันหน้าไปตรงที่มันมืด นะครับถ้าอยากจะถ่ายให้เห็นตัวเราแล้วแล้วภูเขาเนี่ยควรออกไปถ่ายกลางแจ้งเลยให้มันแสงมันเท่ากัน นะครับ จริงๆแล้วหลักการถ่ายก็คือเราควรจะหันหน้าออกไปข้างนอกเพราะว่าแสงจากข้างนอกมันแรง แล้วก็หันหลังเข้าไปในอาคาร แบบนี้จะดีกว่า เวลาถ่ายภาพมองหาว่าแสงอยู่ตรงไหน สมมติเราอยู่ในโรงแรมอยู่ในหอประชุม มีคนบอกว่าขอถ่ายภาพด้วยหน่อยค่ะอะไรเงี้ยเรามองเลยว่าแสงที่แรงที่สุดตรงนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็เดินไปหาแสง นะครับพอเดินไปหาแสงเสร็จแล้วเนี่ยอย่าหันหน้าตรงให้แสงนะ เพราะแสงมันจะเข้าหน้าตรงมันจะแบบหน้าเราจะดูแบน แสงสมมติแสงหลักอยู่ตรงนี้แรงเนี้ยเราอย่าหันหน้าตรงให้เราหันหันสี่สิบห้าองศาแบบนี้ แสงหลักอยู่ตรงนี้ เราเอียงข้างให้มา สี่สิบห้า องศา และให้คนช่างภาพอยู่ตรงนี้ถ่ายมา จะสวยกว่าครับผม เอียง สี่สิบห้า องศาให้แหล่งกำเนิดแสงหรือที่เป็น key light นะ ถ้าถ่ายภาพตอนกลางคืนที่มีที่แสงน้อยอ่ะผมบอกไปแล้วนะครับ เปิดไฟแฟลชเอาไฟฉายจุดไฟแช็ก อะไรก็ได้ที่เป็นการเติมไฟ นะบางทีแบบไม่มีไฟจริงมีแต่ไฟแช็กไฟแช็กเปิดนานไม่ได้จุดไฟเผากระดาษยังได้เลยให้มีแสงเหลืองเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หรืออีกทีหนึ่งก็คือเคยนะให้เพื่อนอีกคนนึงถือกล้องถ่ายภาพและอีกคนนึงยืมโทรศัพท์เพื่อนอีกสองคนอ่ะสองเครื่องเนี้ยเปิดไฟแฟลชอย่างเงี้ยเลยครับซ้ายขวาอย่างนี้เลยแล้วก็ให้คนถ่ายภาพอยู่ตรงกลางแล้วก็ยกอย่างเงี้ย แบบนี้ดีกว่าสวยกว่านะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การจัดแสงนะครับผมก็ ลองไปประยุกต์ใช้ดูเวลาที่เราจะไปถ่ายภาพนิ่ง แหล่งกำเนิดแสงหลัก นะครับจัดยังไงแสงพระอาทิตย์ช่วงเวลาไหนที่จะไปถ่ายภาพนะครับ แสงเข้าจากมุมไหนไล่มิติเป็นเฉดมาจากมุมไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ไปทบทวนดูนะครับเรื่องของการจัดแสงถ้าเกิดใช้แสงพระอาทิตย์แล้วไม่พอก็หาไฟเติม ไฟเนี่ยอะไรก็ได้นะครับไฟชงไฟแช็กไฟโคมไฟที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อ๋อผมบอกอีกเรื่องนึง ถ้าเกิดใครแบบมีโคมไฟอ่านหนังสือนะ เอ่อยิงไฟตรงไม่ได้นะครับถ้ายิงไฟตรงมันจะเป็น hard light แนะนำว่าถ้ามีโคมไฟอ่านหนังสือเนี่ยควรหาถุงพลาสติกที่มันเป็นแบบหรือกระดาษหรือผ้าขาวๆอ่ะมาคลุมไว้ เพื่อลดความแข็งของแสงก่อนที่จะยิงเข้าตัวเรา หรือเราอาจจะเอาโคมไฟเนี่ย แทนที่แบบจะยิงตรงใส่เราเนี่ยให้มันยิงเสยให้มันโดนกระดาษตัวนี้ครับเนี่ยหากระดาษ เอ สี่ หรือฟิวเจอร์บอร์ดมาหรือโฟมมาก็ได้ยิงโคมไฟเนี่ยให้มันกระทบเนี่ยแล้วค่อยเด้งกลับมาสู่ตัวเราแสงจะได้ไม่แข็งแล้วก็แหล่งกำเนิดแสงจะได้ใหญ่ขึ้น นะครับผมอ่าแบบนี้ก็จะดีกว่านะครับ จริงๆอะไรก็ได้อะไรที่มันเป็นแหล่งกำเนิดแสงได้ก็เอามาใช้ได้หมดเลยนะครับผมก็ลองไปประยุกต์ใช้ดู ถ้าเราควบคุมแสงได้จัดแสงได้ ภาพเราจะสวยมากขึ้นครับผมยังไงก็ลองไปทดลองดูใช้แฟลชมือถือดูใช้ไฟอย่างอื่นดูใช้โคมไฟดูจัดแสงดูใช้แสงจากพระอาทิตย์ให้เป็นแสงที่มาจากด้านข้างด้านหน้าด้านหลังตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยลองไปเล่นดูนะครับแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยพอเรามีความรู้เรื่องแสงแล้วเราถ่ายภาพสวยขึ้นเราถ่ายวิดีโอสวยขึ้นครับผมไปลองดูครับผม